ฮัลโหล สวัสดีจ้าพี่จ๋ากลับมาเจอกับเจนิดอีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะในเวลาบ่าย 30 นาทีจ้ะพี่จ๋ากับทุน 50 บาท มาดูกันว่าทุนน้อยๆนะ มันจะได้ไหมเอ่ยเนาะไปจ้ะ มาดูเกมมันก่อน อ๋อยฉันจะเล่น bet เยอะไปเลยจ้ะพี่จ๋าให้มันแบบ ก็เช่นเคยจ้ะพี่จ๋าคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำเนาะ ไปจ้ะ อือฮึ ยังไงก็ อย่าให้มันเวอร์วังนะจ๊ะพี่จ๋า bet อะกับทุนอะ เรามาดูกันว่าทุน 50 บาทเนาะ เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าก็เล่น 50 บาทไปแล้วเหมือนกันนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะก็ไม่ได้เนาะเลยมาดูว่าเวลานี้มันจะได้ไหมนะ สอแววจะไม่ได้ถ้าจะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรจ้ะพี่จ๋าทุนน้อยอย่าไปเสียดายมัน นะ ดูเพื่อความสนุกดีกว่าเจ๊ว่ามันหมดแน่เลยโอ๊ย คิดจะสู้เหรอจะสู้เหรอสู้คืนให้หมดไปเลย โอเคมาเดี๋ยวเจ๊มาใหม่นะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวกลับไปเติม มาอีกดีกว่าเนาะเพราะว่าคลิปมันสั้นมันจะไม่สนุกเอานะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งแล้วเจ๊กลับมาจ้า ฮัลโหลสวัสดีจ้ากลับมาอีกแล้วจ้ะพี่จ๋านะจาก เอาเป็นยุทธเมื่อกี้เลยกลับมาเติมมา101มาดูกันว่า101มันจะได้ไหม เมื่อกี้ไม่ได้ไปแล้วนะจ๊ะพี่จ๋านะเปิดด้วย bet 3เหมือน bet 50เมื่อกี้เลยจ้ะ ไป บ่ายๆอย่างงี้สงสัยลักกี้จะร้อนนะจ๊ะพี่จ๋าน้องแมวแบบไม่ชอบความร้อนเกี่ยวกันไหมเอ่ยพูดไปทั่วนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์คลิปให้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะไม่กดไม่เป็นไรไม่ว่ากันจ้ะ ไม่ติดตามไม่เป็นไรไม่ว่ากันเช่นเคยจ้ะพี่จ๋า ยังไงสู้เหรอมาสู้คืน10โยกไปก่อน อย่ามาท่าดีทีเหลวนะจ๊ะ โอ้ my god พี่น้อง เออมาดอกนี้ยังไง ป๊าบเข้าให้ อย่ายืดเยื้ออย่ายืดเยื้อโอ๊ยสวย ไปเลยจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอฟจ้ะพี่จ๋าดอกนี้ว่ายังไงเอ่ย81 บาทมาแล้วมาแล้ว แต่บิดก่อน Let's go ไปเลย ยังไงจะเป็นยังไง แกว่ามันจะไปในทางทิศไหน อืม โอ้มา ตรงนี้เท่าไหร่ โอ้ my god สวย ยังไง ป๊าบเขาให้เออนี่แหละมา โอ้โฮคิดว่าจะลุ้นกับ scatter ไม่ลงนะจ๊ะพี่จ๋า3ตัวเรียงสวยๆเจมาดอกนี้ยังไงก่อนป๊าบเขาให้7บาท20สตางค์ มาดอกนี้เท่าไร11บาท เออเข้าฟรีเกมจ้ะพี่จ๋า ไปลุ้นกันจ้ะพี่จ๋าฟรีเกมหรือฟรีเกลือนะ มา อื้อฮืออื้อฮือ เท่าไรดอกนี้ แกว่ามันจะได้ไหม ทรงอย่างงี้ก็ฟรีเกลือชัดๆ Oh my god ไม่ทราบว่าคุณพี่ต้องการอะไรจากฉันจ๊ะดูไม่จ่ายสักบาทเลยเอามาคูณ16แล้วจ้ะพี่จ๋า โอ้ยฉันนี่ร้องว้าวเลยอ้าวอิหยัง อิหยังเกาะ ช็อตฟีเวอร์ อ้าวเกมช็อตว้าเมื่อกี้ เอามาฟรีเกมรอบนี้ยังไง ลงไปอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มาจะฟรีเกมหรือฟรีเกลือก็มาเลยมา รอบเมื่อกี้งงมากทำไมไม่ให้เห็นยอดหรืออิหยังฉันทำอะไรผิดไป ถามจริง ติดข้องตรงไหนระบบอื้อฮือคายเอาอีกแล้วนะเนี่ย อื้อฮือ ส่อแววว่าเหมือนจะเล่นไม่ได้อีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าค่ายอีกนี่ชอบปิดปรับปรุงบ่อยเหลือเกินเอามาสรุปเมื่อกี้ได้หรือไม่ได้งงไปหมด ยังไงป๊าบเขาให้ไหม เออดอกนี้เท่าไรMy God ไม่ต้องลุ้นเลยจ้ะพี่จ๋ารอบสุดท้ายขนาดนี้ต้องเกลือแล้วแหละเห็นยอดแล้วเนี่ย อื้อฮือไม่พูดดีกว่า มาจ้ะ อื้อฮือเงินรางวัล10 19 บาท Oh my god เจ๊อยากซื้อว่ะ ขออนุญาตนะจ๊ะพี่จ๋านะ ซื้อเบ็ดหนึ่งก่อน Go มาดูกันว่าซื้อจะเป็นยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าปกติซื้อไม่เคยได้หรอกแต่อยากรู้ว่ามันจะได้ไหมเวลานี้เราลองแบบซื้อหลายๆเวลาดูนะจ๊ะพี่จ๋านะ มียุทธก็เป็นยุทธเป็นค่ายเป็นอะไรก็ว่ากันไป 5.40 บาท วันนี้ก็วันที่10แล้วโอ๊ยอีกไม่กี่วันยังบ่มีชุดสงกรานต์เลยเว้ย เฮ้ยขออนุญาตจาม คูณ10เขาให้ ซื้อก็ไม่ได้อีกเอายังไง24แล้วจ้ะ ต่อด้วย เอมา7.20 บาท คิวมา Oh my god Oh my god เออ สอแววเวอร์ ไปเลยจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนเมฆจะพี่จ๋าดอกนี้เท่าไหร่ โอ้ขาดทุน3 บาท จะได้ไหมมาสี่โยกนี้ ขาดทุน3 บาทเดี๋ยวพี่จ๋าดูแววแล้วจะไม่ได้รอบสุดท้ายแล้วนี่ เออคูณอย่างเดียวอีกแล้วจ้ะพี่จ๋าป้า10ฟรีเกมโอ๊ยไม่ใช่ซื้อฟรีเกมเมื่อกี้75 บาทได้72โอเค งงไหมงงนะ ที่เป็น5ก่อนละกันโอ้โฮโอ้โฮ10โยกวัดใจ ปาบปาบ คิวมา ทุกอย่างเกิดขึ้นไวอีกแล้ว สอแววเวอร์คุณได้ไปต่อ สู้สิวะ ใครเล่นเกมอะไรบ้างตอนนี้ก็คอมเมนต์มานะจ๊ะพี่จ๋านะจะได้ตามเนาะช่วงนี้ก็สลับปรับเปลี่ยนอยู่ไม่กี่เกมจ้ะพี่จ๋านะ บอกค่ายโหดเกินเดี๋ยวจะพยายามหายูทใหม่มาเล่นอีกนะ เอายังไง ได้โปรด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 ไม่ลงเลยโอ้หวกหวกอย่างเดียวเลยเอายังไง แน่จริงก็หมดไปเลยสิจ๊ะจากขนาดนี้ยังไงก่อน หรือจะสู้หรือจะสู้เอามาสู้คืนสู้อีกสู้ก็หมดไปเลยสิจ๊ะโอ๊ย50 บาทก็ไม่รอด100 บาทก็ไม่รอดจ้ะพี่จ๋ามาเดี๋ยวเจ๊กลับ มาดีกว่าเนาะเดี๋ยวมาดูว่า ต่อไปเติมครั้งต่อไปมันจะได้ไหมนะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวสัก มาแล้วจ้ะเจ๊มาแล้วจ้ะพี่จ๋านอกจาก เมื่อกี้100 บาทไม่ได้เนาะก็เลยเอามายุทธเดิมนี่แหละเติมมาเลย500 บาทมา แน่จริงก็สู้ไปอีกสิจ๊ะพี่จ๋าสู้อีกสักตั้ง รอบนี้ไม่ได้ก็นะ ต้องเบรกแล้วแหละต้องไปทำกับข้าวกินแล้วแหละ เออ ไปเลย ยังไงเงียบเวอร์ โอ้โฮไม่มีเสียงแตกไม่มีเสียงอะไรเลยเว้ย เอามาเอมา1บาท50เท่าไรต่อเอ๊ย สวย อื้อฮือ เอาอีก เออเต็มกราฟขนาดนี้63บาทมาเกิน500แล้วจ้ะพี่จ๋าเปิดมาได้ไม่ดีเท่าไรเมื่อกี้นะ50บาทก็แล้ว100บาทก็แล้ว500จัดไป ป๊าบ64พอจะได้ค่ากับแกล้มเย็นนี้นะจ๊ะพี่จ๋าไป หาค่ากับแกล้มเย็นนี้ก่อน อุ๊ยสวยเต็มกราฟขนาดนี้ป๊าบก็ให้นี่แน่เออต้องอย่างงี้สิจ๊ะพี่จ๋า เลิศนะว่าไปรางวัลก็ตกกันใจก่อนไม่เอฟจ้ะพี่จ๋าดอกนี้ว่ายังไงเอ่ยเออ149บาท มา อื้อฮือมาสวย จบที่60จ้ะพี่จ๋าเอ๊ยไปคุณได้ไปต่อจักนิดจักหน่อย ดอกนี้เท่าไร นะเมื่อกี้เห็นเข้าฟรีเกมแล้วเติม100เข้าฟรีเกม2รอบติดนะจ๊ะพี่จ๋ามาลุ้นว่า รอบนี้ฟรีเกมจะได้ไหมหรือฟรีเกลือเนาะไม่อยากคาดหวังเลย แต่ตอนนี้ก็คือแบบขยับ bet ก่อน อืมสวย900ไปแล้วจ้ะพี่จ๋ามา แน่จริงก็มาสิ ป๊าบเข้าให้ไปเลยพี่น้อง เออเออ อุ๊ย999 90โอ้โฮสวยเลขสวยเลี้ยงสวยเวอร์มา เออลุ้น scatter ไหมจ๊ะ scatter มาไหม มาไหมมาไหมไม่มาจ้ะ เอาดอกสุดท้ายยังไงก่อนยังไง ไม่ลงอีกอื้อฮือทำเพื่อยังมี combo อีกนะ อันนี้ยังไงก่อนยังไงก่อน ก็ลงไปเลยสิจ๊ะพี่จ๋า10ยกเปิดจัดอื้อฮือ มาจะฟรีเกมหรือฟรีเกลือเออเมื่อกี้ bet 100ก็เข้าไป2รอบไม่ค่อยได้เท่าไรหรอก นะ ฟรีเกมแล้วก็ไม่อยากลุ้นซื้อแล้วก็ไม่ลุ้นกับมันแล้วไม่เอาแล้ว เออแมวทองลงอย่างเดียวยอดมาแล้วอื้อฮือ126บาทจ้ะพี่จ๋า ต่อด้วยข้าวปั้นเออ58บาท เคมา39 ดอกนี้ปาบเขาให้คูณ16ต่อไหมจ๊ะคูณ20เออ42เอต่อยังไง Oh my god เออ รางวัลก้อนโตก้อนใหญ่ก้อนเอฟแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วจ้า Super Mega มาแล้วพี่น้อง คูณ500อยากแตะขอบฟ้า ปาบ7 บาท รอบสุดท้ายยังไงต่อ15อือหือ ยังมีคอมโบทิ้งท้ายไปอีก ไปจ้าพี่น้องจ้า10ฟรีเกมของเรา910อีกนิดนึงจะแตะพันแล้วจ้ะ มา ออโต้หมุนยังไม่หยุดดอกนี้เท่าไหร่เออ อือหือ เจมาว่ายังไง6 บาท 30 สตางค์ ต่อด้วยป้าก้อยเจจะพยายามเอาคลิปที่ดีที่สุดลงให้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ พี่น้องจะได้ไม่เบื่อกัน อุ๊ยสวยเออ56 บาทเอามา เท่าไหร่เท่ากัน เออเหอะ รอบนี้ยังไงต่อ ยังไงต่อ ใช่กดเทอร์โบไหมโอ้โฮลืมกดเทอร์โบอีกแล้วพี่น้อง Oh my god ถ้าฟิลที่สุดเป็นแบบนี้อีกแล้วนะ จะใจเย็นไปถึงไหน ไม่ลงบอกอีหยังอ้าวงงนะ ช็อตฟีลหรือกดมือไม่ได้เอ่ยออโต้มา ช่วงนี้ energy หมดจ้ะพี่จ๋านะ สงสัยเราไม่ถึง เออมา ป๊าบเขาให้ โอ๊ยฟรีเกมยังไงดอกนี้ อื้อฮือไปเลยพี่น้องลงเป็น7เป็น7เอาเรื่อง บอกเลยเป็น7เอาเรื่องมา65 บาทโอเคจ้ะพี่จ๋ามาลุ้นกันว่ารอบนี้จะได้ไหมรอบนั้นก็ทำไปสวยอยู่รอบแรกมาดูรอบ2จ้ะพี่จ๋า เงียบอยู่ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีกำลังใจเลยจ้ะพี่จ๋าต้องการกำลังใจจากพี่ๆแล้วจ้ะ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย โอ้โฮแมวทองลงอย่างเดียว ไม่จ่าย เข้าบ้านมา Oh my god อื้อฮือ ไปเลยจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอฟจ้ะพี่จ๋าเท่าไรเท่าไรเท่ากัน โอ้โฮ1638เลิศบอกเลยว่าเลิศไปต่อหรือพอส่ำนี้ ไปต่อหรือพอส่ำนี้พี่น้องรอบสุดท้ายดอกนี้เท่าไร เออ เลิศนะว่าไปมาจ้าฟรีเกมฟรีเกม10โอ้โฮ10หมุน 1,800อื้อฮือปานเมาทิพย์เลยล่าสุดนะพูดไม่รู้เรื่องแล้วเออ มาเจ๊ว่าเจ๊พอก่อนดีกว่าพี่จ๋านะกลัวมันจะลง เนาะ เพราะว่าแบบ เติมแรกเติม2ไม่ค่อยดีแล้วนะเติม3ได้สักพักเติม4ไม่ได้เล่นไปเรื่อยๆไม่ได้อีกนะจ๊ะพี่จ๋านะพอดีว่าเจ๊ต้องไปทำกับข้าวไปหากับแกล้มก่อนสำหรับเย็นนี้นะมันก็4โมงกว่าแล้วเนี่ย นะยังไงก็ฝากกดไลก์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าชอบไม่จะไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์เนาะไม่ชอบก็ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้แล้วแต่เลยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้ายังไงวันนี้ต้องลา